ผีนางรำ
สวัสดีครับลุง วันนี้มีคนมาขายของเก่าให้เยอะไหมเนี่ย
ก็ไม่ได้มากมายอะไรเท่าไหร่นะ ก็ตามปกติอะ
แต่ว่าของพวกผมในวันนี้จะขายได้เท่าไหร่เนี่ยลุง
ก็ไม่รู้ดิ ก็ต้องชั่งดูอีกทีหนึ่งอะ
เออ แล้วเยอะขนาดนี้มันต้องใช้เวลานานไหมลุง
อ๋อปริมาณขนาดนี้ก็น่าจะแป๊บเดียวแหละ ระดับลุงแล้วทำแป๊บเดียวหมด ไอ้หนุ่มรอได้ไหมล่ะ
เออ รอรอได้ครับลุง อืม ไอ้คำว่าแป๊บเดียวของลุงนี่มันแค่ไหนวะ นี่กูรอมานานแล้วนะ อืม ไม่มีอะไรทำเลยอ่ะ อืม อะไรวะ เฮ้ยเพื่อนดูนี่ดิ กูเจออะไรบางอย่าง
อืม เฮ้ย อันนี้ที่เขาไว้สวมหัวตอนฟ้อนนี่ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อ ตอปักตัก
เออชนะตอปักตักบ้านป้ามึงอะดิ
<laughs> มันอยู่ใกล้กันไง นี่นี่เดี๋ยวกูสวมแล้วจะฟ้อนให้ดู
เออเออไหนไหนลองฟ้อนให้ดูดิ
อืมบรรเลงเพลงให้กูหน่อย
โอเคได้ เต็งเตดีเดดีเด้งเตดีเด้งเฮ้ย
ท่าต่อไปพบกับท่ากระเลียนเหินหาวนี่กางแขนและสะบัดแขนป้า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 นี่และต่อไปก็สะบัดตีนอีกสองรอบติ้งติ้งนี่
เต็งเต็งเตเด้งเตเด้งเต็ง เต็งเตดีเดดีเด้งเต็ง เตเด้งเตเด้งเต็งเต็ง
<laughs> เป็นไงการฟ้อนกู
เออสุดยอดไปเลยท่าส้นตีนเลยมึงก็ไม่รู้เนี่ย
<laughs> กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูเต้นอะไรออกไป
อ้าวไอ้โนมนี่ได้แล้วนี่ได้แล้ว
นี่ลุง ลุงได้หมวกอันนี้มาจากไหนอ่ะ
เออไม่รู้ดิเท่าที่จำได้เหมือนจะมีใครเอามาทิ้งไว้ตอนกลางคืนก็ไม่รู้อ่ะ
อืม อย่างนั้นเหรอ
เออนี่ลุงแล้วสรุปผมได้เท่าไหร่เนี่ยเท่าที่ชั่งดูแล้วก็ได้หนึ่งร้อยบาทเออได้แค่เนี้ยก็ได้แค่นี้แหละตามน้ำหนักที่ได้อ่าหนึ่งร้อยก็หนึ่งร้อย
อืมพวกมึงมาลบหลู่ชฎากู เจอกูนี่คืนนี้
อืม หิวจังเลยอ่ะ ในตู้เย็นมีอะไรกินบ้าง โอ้โหโล่งกว่านี้ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะ อืม งั้นออกไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อก็ได้ อืม ได้ของมาเยอะเลย ยังไงก็ต้องซื้อตุนไว้อะนะ
ออกมาคนเดียวแบบนี้ก็ต้องเจอสักหน่อยละ
อืม เดินคนเดียวเหงาจังเลยอ่ะ เออ ใช่ เรามีหูฟังด้วยเนี่ยว่ะ โอเค เปิดเพลงฟังแล้วกัน
ก่อนที่ผีนางรำจะปรากฏตัวขึ้นมาต้องมีเพลงหลอนๆ พบกับเพลงวงปี่พาทย์เดี๋ยวแป๊บหาสัญญาณแป๊บ
เอาละครับ สวัสดีครับ ช่วงต่อไปพบกับนักร้องดัง พร้อมกับเพลง ไก่จ้อ
เพลงอะไรเพลงไก่จ้อกูเคยฟังแต่ไก่จ๋าเปลี่ยนเปลี่ยนต้องเป็นคลื่นผีสิงเรดิโอ อ่าเสียงนี้เลยเป็นไงล่ะมึงได้ยินแล้วจะหลอน
เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับดีเจหอยหมีนะครับผม ค่ำคืนนี้ก็มันกันยาวไปนะครับ ฮ่าฮ่ากูหัวเราะทำไมเนี่ย
เฮ้ยทำไมมันไม่กลัวอะไรเลยวะอันนี้วิทยุวิเศษเลยนะทุกคนต้องได้ยินดิ
ฮ่า
กรรไกรตัดเล็บเอาไว้ตัดเล็บ กูพูดทำไมเนี่ย
อืมอย่างนี้ก็ต้องแผนสองปรากฏตัวให้มันเห็นเลย
เออดีเจคนนี้ก็มันเหมือนกันนะ
สาม สองหนึ่งเจอกู
เอาละครับพบกับบทเพลงไก่จ้อ
อะไรเนี่ยใครเปลี่ยนสัญญาณขึ้นวะ
ไก่จ้อ ได้ยินไหมหนอเสียงไก่ มันเหมือนเสียงคนทอดไก่
แม่งเอ้ยมึงแล้วไอ้ไก่จ้อแล้วกูก็ต้องมาหาสัญญาณใหม่อีกเนี่ย
อ่ารักเดียวใจเดียวกินก๋วยเตี๋ยวสองจาน
อืม มันพูดอะไรของมันวะ
ลอดช่องสิงคโปร์โอ้โหโลเล
อืม
รักเธอเป็นบ้ามาม่าสองห่อ
อะไรอ่ะ ใครมาเต้นอะไรตรงนั้นวะเฮ้ยแต่งตัวดูดีนะเนี่ยอ่าเต้นเหรอพี่เต้นเหรอโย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 ใช้ได้เลยนี่
อย่าไปอย่าไปอย่าไป
เฮ้ยขมับ เฮ้ย มึงจะพุ่งเข้ามาหาป้ามึงเลยตกอกตกใจหมดกูรู้นะว่ามึงพุ่งเข้ามาทำไมเนี่ยมึงอย่ามึงอย่ามึงอย่าปล้นของกินกู เป็นไงอึ้งอะดิโอ้โหไอคิวกูสูงกูรู้ทันมึงอย่านะมึงอย่าตามกูกลับบ้านนะ แม่งเอ้ยคนกำลังอารมณ์ดีๆอยู่ เออคนเราสมัยนี้แต่งตัวดูดีก็ยังจะเป็นโจร ไว้ใจใครไม่ได้จริงๆ
บ้านหลังนี้น่ะเหรอที่มึงอยู่นี่เลยกูพกวิทยุตัวเก่าตัวเดิมมาเลยเอาล่ะมึงฟังให้หูแตกไปข้างหนึ่งอะเนี่ย
อืมอืมเดี๋ยวนะมันเหมือนมีเสียงเพลงอะไรแทรกเข้ามา
เป็นไงดังขนาดนี้มึงก็ต้องได้ยินบ้าง
เอ้ยเสียงอะไรวะเปิดหน้าต่างดูแป๊บ อืมอะไรอ่ะอืม เฮ้ยมึงอีกแล้วเหรอกูบอกมึงแล้วไงว่าอย่าตามมาบ้านกูเดี๋ยวก่อนกูเอาอะไรปลาก่อนนี่แหละกูนี่แหละปลาเนี่ย มึงอย่าเปิดเพลงอีกนะและมึงออกไปจากบ้านกูด้วยไป
ไม่นะ
ไม่ วิทวิทยุกูมึงปาโดนวิทยุกูมันเปิดไม่ได้แล้วเว้ยแม่งทำไมต้องมาทำลายทรัพย์สินกันด้วยวะ
นี่พี่มาทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
มึงตัวอะไรวะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมตัวอะไร แต่ที่แน่ๆพี่มาเปิดเพลงเสียงดังทำไมเนี่ย
ก็กูจะหลอกมันไงกูเป็นผีเนี่ยกูจะหลอกมันแม่งเอ้ยวิทยุกูพังเลย
โอ้พี่ไปหลอกคนอื่นเถอะหลอกมันไม่ได้หรอก
อย่างนั้นเหรอทำไมวะ
ไอเนี่ยมันโง่ มันแยกไม่ออกหรอกระหว่างผีกับคนเนี่ยกว่ามันจะรู้ตัวอีกทีก็ต้องมีคนบอกมันนู่นน่ะ
เป็นอย่างนั้นเหรอ กูจะจำหน้ามึงไว้เลยไอเด็กเวร พี่พี่พี่ร้องไห้เป็นเด็กเลยอ่ะพี่กระจอกมากเลย แทนที่จะให้กำลังใจกูไม่เสือกซ้ำเติมกูอีกอะไรวะเนี่ย